กล้วยหอมนี้ก็เล่นเอาหลินมือได้เหมือนกันนะคะ ก็คือไม่คิดไม่ฝันว่าสภาพผมที่ออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆไม่อยากพลาดขั้นตอนวิธีทำให้ผมสวยนะคะ เพื่อนๆต้องดูคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดในทุกขั้นตอนนะ ดูให้จบนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ หลินก็จะมาทำการทดลองหมักผมด้วยกล้วยค่ะ อันดับแรกก็คงจะต้องหวีผมก่อน เพื่อนๆจะต้องหวีผมก่อนสระก่อนหมักหวีหวีสางๆเพื่อไม่ให้ผมพันกันขณะที่เราจะสระนั่นเองพอดีว่ากล้วยหอมที่บ้านสุกพอดีอันนี้เป็นกล้วยที่บ้านหลินเองนะคะหลินก็เลยไปค้นหาข้อมูลการหมักผมด้วยกล้วยนู่นนี่นั่นซึ่งตัวหลินเองก็ไม่เคยทำและนี่เป็นครั้งแรกที่จะทดลองทำเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้จะไม่ ดี ไอ วาย สูตรอะไรทั้งนั้นจะใช้กล้วยหอมเพรียวๆเลยค่ะกล้วยอย่างเดียวเลยกล้วยกล้วยกล้วยสองลูก เราไปเตรียมกล้วยกันเลยค่ะการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเพียงแค่เตรียมกล้วยหอมสุกใส่กล้วยลงไปในปริมาณที่เราต้องการจะใช้นะคะวันนี้หลินจะใช้กล้วยหอมสองลูกแบบนี้นะหลังจากนั้นก็เราก็จะทำการบดบดบดกล้วยให้ละเอียดค่ะถ้าใครมีเครื่องปั่นสามารถปั่นได้เลยเอาที่เราสะดวกนะคะ ก็บดจนกว่าจะละเอียดนะ ละเอียดได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะหลินก็จะนำกล้วยมามาร์กบริเวณหนังศีรษะหลินนะคะวิธีการทำสำหรับหลินแล้วก็จะง่ายๆแบบนี้เลย ก็จะใช้มือในการทากล้วยลงบนหนังศีรษะเลยนะคะแบบนี้เลยนะหลินจะทาไปทั่วทั้งบริเวณของหนังศีรษะนะคะก็จะใช้มือในการทาแล้วก็นวดนวดบริเวณหนังศีรษะเบาๆจริงๆแล้วหลินตั้งใจว่าจะใช้มาร์กแค่เพียงบริเวณหนังศีรษะเท่านั้นแต่ทำไปทำมาในเมื่อเราทดลองในการหมักผมด้วยกล้วยแล้วเหตุผลอะไรที่เราจะลงแค่หนังศีรษะหลินก็เลย ปอกกล้วยเพิ่มอีกหนึ่งลูกแล้วก็ลงจนทั่วเส้นผมเลยค่ะสำหรับคำแนะนำในการหมักผมด้วยกล้วยหอมในวันนี้นะคะหลินแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำในห้องน้ำค่ะเพื่อที่จะไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนเหมือนที่หลินกำลังประสบอยู่ตอนนี้ก็คือแบบเลอะไปทั้งหมดของเสื้อเลยเลอะแบบนี้เลย หลังจากที่จบขั้นตอนการหมักผมด้วยกล้วยแล้วนะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องพีคที่สุดในชีวิตให้ฟังค่ะหลินจะบอกว่าหลินจะบอกว่าหลิน
หลินจะบอกว่า
บอกว่าหลินล้างกล้วยออกยังไงก็ออกไม่หมดเพื่อนๆค่ะก็ดูสภาพผมหลินเลยดูตามน้ำไปเลยคือแบบล้างน้ำเยอะมากสระเยอะมากทั้งแชมพูทั้งครีมนวดก็คือกล้วยก็ติดตามหัวเต็มหัวตามภาพที่เห็นเลยค่ะแบบอุ๊ยสภาพแบบเฮ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยเฮ้ยสภาพผมกูทำไมเป็นอย่างนี้คือแบบ สระผมจนท้อหลังจากนั้นก็คือมานั่งแบบค่อยๆสางก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยฉันต้องเอาน้ำมันมะพร้าวเพื่อช่วยหล่อลื่นไงแบบให้มันแบบ จากที่มันเหนียวเหนียวติดกับผมเราเนี่ย มันจะได้ค่อยๆหลุดออกไป แต่ว่าก็ใช้น้ำมันมะพร้าวในปริมาณที่เยอะมากๆนะคะ ทาชโลมลงไปบนเส้นผม ตั้งแต่โคลนผมจะหลดปลายผมเลย แล้วก็หลังจากทาน้ำมันมะพร้าวเสร็จหลินก็ค่อยๆหวีค่อยๆลูดแบบเศษกล้วยออกจากเส้นผมเพื่อนๆนึกภาพออกไหมเออ ก็คือแบบทำอยู่นานเหมือนกันนะคะ ก็เลยใช้วิธีการไดด้วยไดเป่าเพื่อให้แบบเส้นผมไม่ต้องเปียกมาก อย่างมากก็แค่ให้มันชุ่มเพียงน้ำมันมะพร้าวเท่านั้น แล้วก็ค่อยๆหวีออก คือหลินบอกเลยว่าขั้นตอนการหวีนั้นหลินใช้ระยะเวลานานมาก เออกว่าเศษกล้วยที่ติดอยู่บนเส้นผมหลินนั้นจะหมดไปนะคะ ก็คือทั้งเป่าไดทั้งเขย่าทั้งหวีนั่นแหละค่ะ ก็ได้เวลาสระผมพอดีเนาะ รวมเวลาทั้งหมดแล้วก็เหมือนหลินหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนั่นแหละค่ะ <laughs> หลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็ได้จัดการเป่าผมด้วยไดร์เย็นนะคะ เป่าจนแห้งสนิทสภาพผมก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็คือสภาพผมพลิ้วสวยมาก แต่สิ่งที่ทำให้เราเสียเวลาในวันนี้ก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกันว่าการหมักผมด้วยกล้วยนั้นผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ หรือว่าหลินทำผิดวิธีก็ไม่รู้ แต่หลินคิดว่าถ้าเราเอาไป ดี ไอ วาย แบบหมักผสมกับน้ำมันมะพร้าวกะทิอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้มันละเอียดปั่นแบบละเอียดกว่านี้หน่อย มันอาจจะไม่เป็นแบบสภาพที่หลินเป็นก็ได้นะคะ แต่สำหรับหลินแล้วหลินถือว่าการหมักผมด้วยกล้วยนั้นไม่ผ่านเลย เอาแค่น้ำมันมะพร้าวผมก็สวยมากพอแล้ว จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาอะไรมากมายขนาดนั้น หลินใช้เวลาแบบครึ่งวันเลยนะคะ กับการจัดการการสระผมในวันนี้ ซึ่งถามว่าเสียเวลาไหมก็เสียเวลา แต่ก็ทำให้หลินได้รับรู้ว่าการหมักผมด้วยกล้วยสำหรับหลินแล้วไม่ผ่านค่ะ บอกเลยว่าเป็นการหมักผมด้วยกล้วยที่ไม่กล้วยเลย คิดว่าหลินไม่อยากลองอีกแล้วอะเพราะหลินรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย พอใส่ลงไปที่หัวเฮ้ยมันเหนียวอะเฮ้ยมันเหนียวอะ
เฮ้ยมันเหนียวอะ
อาจจะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจสำหรับบทเรียนครั้งนี้นะคะ สอนให้หลินรู้ว่าเรามีเพียงน้ำมันมะพร้าวมันก็พอแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บเศษกล้วยออกจากผมด้วย สรุปสั้นๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมีผมสวยกล้วยช่วยไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากมีผมตรงสลวยสวยเงางามนะคะหลินแนะนำว่าให้หมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำทุกครั้งก่อนสระก็จะได้ผมพลิ้วสวยแบบนี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอสารภาพว่าเหนื่อยมากกับการเก็บเศษกล้วยออกจากผมนะคะ กว่าจะสำเร็จก็ใช้เวลานานนับชั่วโมงเลย หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะเป็นกำลังใจให้หลินด้วยการกด subscribe ช่องชะนีอยากสวยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย